อ๋อ ขนมจีนวันนี้จะกินขนมจีนใกล้สิกลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะ จะกลับบ้านแล้วจะกินขนมเส้น ขนมจีนมีผัก ผักอันนี้แหละผักกวางตุ้งว่าผักอีหยังโอ้ยขอโทษโทษขอขอโทษด้วยคนนึง ขี้ปึกอยู่อืมเนี่ย มีผักกาด ดองแล้วก็ผักโขม บักสะตอ ขนมเส้น ขนมเส้นนี่เฮ็ด โอ้เอียงก่อนน้ำยาขนมเส้นเฮ็ดง่ายๆไม่ง่ายๆมันมัน ค่อยใส่ปลาแห้ง ค่อยใส่ปลาแห้งใส่น้ำปลาเด็กซื่อพี่น้อง นี่ค่อยใส่ปลาแห้งเอาอือใส่น้ำปลาเด็กกระชายสองสามหัว ไม่คือคือไม่จะกลับบ้านแล้วเนาะอีกอาทิตย์เดียวๆก็จะกลับบ้านแล้วก็ มีพอกินเจ้าของพอแล้ว หกหก ปลาเด็ก ปลาเด็กบอง ใส่ปลาแห้ง แซ่บเด้ปลาแห้งปลาหางอน ขนมกินสายย่อสูตรข่อยจังแซ่บอันนี้มันบ่แม่นสายย่อถูกต้องตาม <laughs> อันนี้มันเป็นสายรวดเร็ว ปลาแดก
ไม่อร่อย
เอาเหรอคะ ไม่เอาลูก กินกีวีมาสองสามไงโอ้ย ก็จะบ่ได้ไปดอกจิตอยู่หรอก ไปมื้อนี้มาคอเก็บคอว่าซั่นว่า ผักกาดดอง
Pappa! Tyson, Tyson och bajsar.
Mm, vi ska ta det sen.
På våran stora syster.
Jag har inte varit ute med honom.
Men Tyson och bajsar.
Ja, vi ska ta det sen.
Okej, men
Ja, vänta.
Jag ska bajsa.
ค่อยไปก็สิไปกินหัวปีกับผักอีตู
Jag
เห็นบ่
Varför kommer jag alltid
อันนี้ผักอันนี้มัน
dagar
สลับข่อยว่ามันบ่มันบ่เป๊กปานใดแต่ก็แซ่บอยู่
But why, but why do my just sleep? Sleep. But why do my sleep? Sleep. But why does the sleeping
กินไปกินมาหัวสักกระเทียมลงนี่
I mean, there, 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 there.
มันเป็นน้ำบีบมันออก
Yeah. Yeah, hello. What are you doing? Don't do anything. Sorry, I, I, I'm sorry, but look, you have eyes. Look, your face is like here. Huh?
ผักกาดดองพี่น้อง มื้อนี้บ่อยากบักสะตอ
K.
ไปนั่งกินอยู่ไห้เนาะเฮียออกเข้าบรรยากาศเลยนะ
This, this,
สองหัว กินหมด เหลือแต่ผักขม มันผัดมันจังแซ่บเนี่ยดังมันเป็นใบจังซี่มัน มันมันมันบ่เข้ากับกับ ต้องต้องใส่ใส่นิดๆหน่อยๆกับสลัด กับผักโอเคอยู่ ผักอีตู หัวปลี กินแล้วอร่อย กินแล้วไม่อัปรีหัวปลี
I have to
สิออกสิเอาแนวกะละมังจ้ะ
Isabel? Ska vi åka till Legoland?
เอาของเก่า
Legoland.
รุ่นเก่าๆเข้ามา
Yeah,
มันสิมี บ่
let's go go to Legoland.
เอาพี่น้อง
Let's go go to Legoland.
Vi kan ju åka dit i sommar.
First,
ก็จะกินกุ้งตัว
jag också har leksaker.
กุ้งสด
Mm.
มันสิกินได้จักตัวแต่ว่าข่อยบ่ข่อย เขาไปรีเดนมาเอ้ยรีเดนไว้ซั่นอันผู้เซน ผู้สันผู้เซนมา
Wait, I you are telling my girl. No, I mean my friends. I think he
มันอยู่เมืองนอกนี่กินกุ้งบ่ได้หลายจักมันเป็นอีหยัง
go. I have to go.
มันตัวใหญ่ไปบ่พอสามตัว
Ready, it's morning now.
ไปแล้วค่ะ
You have to wake up. Wait, no, you have to wake up. No, wake up.
น้องนาเอากุ้งไป น้องนากุ้งไหมคะ
We have to wake up.
เล่นยี่หมองเก่าเลย
We have to wake up. Oh.
เอากุ้งไหมคะลูก
Come on, we have to wake up. It's
อืมบ่ให้ไปดอกกินดอกพวกนี้ โอ้ยมาบ่สำบายอีกเก็บคอ
Hey, what happened?
ไปละจ้านางเอกก็อิ่มแล้วล่ะ ไปบรวด
It's not
หายองดัก
again.
กินนั่นกินนี่ไป <laughs> กินบักสมเกี้ยงเลี้ยงลูกไปผัวก็อยู่ฟังแบบ
Yes. I do. I want.
ไปสิได้เมียนความบ่ละอุยุอายะ
Huh?
จักมันอีหยังหุงข้าว
We don't want to come see the destiny
เฮ็ดข้าวต้มให้กิน
You.
ข้าวต้มหมูยอ
You come by later. You
ข้าวต้มหมูยอใส่ผัก เสร็จเก็บคอ พ่อนางจะไปเที่ยววันศุกร์นี้อยู่บ้านสองคนกับแม่ไปแล้วค่ะ
Yes. I say no. Nope.